ศรีและอำนวยการแสดงโดยนางรัชดาผูกพยนต์ผู้อำนวยการโรงเรียนชนแดนวิทยาคมค่ะ ค่ะสำหรับโอ้โหการแสดงในชุดนี้มองไปไกลๆนะคะพี่ชัยยงคะเหมือนจะเรืองแสงด้วยนะคะโอ้ ขบวนสุดท้ายของเรานะคะยิ่งใหญ่อลังการมากทีเดียวนะคะ สำหรับประเพณีบุญบั้งไฟนะคะเป็นประเพณีที่สำคัญของภาคอีสานบ้านเรานะคะที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณถือว่าเป็นหนึ่งใน22 เดือนของชาวอีสานที่ทำกันในช่วงเดือน 6 นะคะแล้วเข้าสู่ฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูทำนานะคะจะมีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าพญาแถนหรือเทพวัสการเทพบุตรซึ่งมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์จึงทำให้ตำบลพุเตยได้จัดงานบุญบั้งไฟทุกๆปีและยิ่งใหญ่อลังการทุกๆปีจึงได้ชื่อเสียงว่าจัดงานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของเรานะคะซึ่งขบวนจะใช้เพลงบรรเลงสดนะคะโดยกองยาวอีสานนักร้องจะร้องเพลงและจะกล่าวถึงความเป็นมาของประเพณีอุ้มพระดำน้ำเชื่อมโยงเข้ากับบุญบั้งไฟที่กล่าวถึงเกี่ยวกับตำนานพญาแถนความอุดมสมบูรณ์ทำเกษตรกรรมและคนในพื้นที่และในช่วงท้ายก็จะมีความสนุกสนานผสมกับความตลกเข้ามาด้วยนะคะสำหรับเครื่องแต่งกายนะคะก็จะแต่งกายในชุดกาบเซิงนะคะซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากชุดกาบเซิงที่ตั้งอยู่ในหอโบราณคดีเพชรบูรณ์ทราชัยค่ะ โอ้โหนี่นะคะสุดยอดเลยนะคะ เป็นสีชมพูด้วยนะคะพี่ชัยยงคะ รู้สึกจะเรืองแสงด้วยนะคะมองไกลๆก็สวยงามนะคะยิ่งมองใกล้ก็น่าจะสวยงามเข้าไปยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะตอนนี้ไก่ย่างได้อันตรธานหายไปแล้วใช่ไหมคะ
เราช่วยกัน
เหลือแต่ไม้นะคะ
เราได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ก็คือช่วยกันทำลายหลักฐาน และก็พิสูจน์นะครับ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีนั้นอร่อยที่สุดในโลกจริงๆ
ค่ะ โอ้โหตอนนี้นักแสดงนะคะก็ต้องสวมแว่นด้วยนะคะ แว่นสีดำ
คร
ซึ่งคล้ายๆกับ
ู
การฟ้อนแคบลานนะคะจะดูคล้ายๆกันเลยนะคะ
ใช่ ผสมผสาน
ค่ะ
นะครับที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับในช่วงเวลาของการจัดงานอุ้มพระดำน้ำที่เมืองเพชรบูรณ์ มีประเพณีอุ้มพระสงน้ำนะครับและก็เทศกาลอาหารอร่อยและไก่ย่างวิเชียรบุรีด้วย
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับสิ้นสุดงานวันที่ 22 วันพรุ่งนี้ครับ
มาไกลเลยนะคะนักแสดงนะคะจากโรงเรียนชนแดนวิทยาคมนะคะมา69ชีวิตด้วยกันนะคะ
ขบวนนี้เด่นตั้งแต่ผู้ถือป้ายนะครับ นี่แหละครับเสียงพิณเสียงแคนนะครับคือมนต์เสน่ห์ของผืนแผ่นดินภาคอีสาน
ค่ะ
เมื่อถึงคราวเดือน 6บูชาพญาแถน จุดบั้งไฟไม่ว่าจะเป็นบั้งไฟขึ้นสูงหรือบั้งไฟตะไลนะครับก็ถือว่าเป็นเสน่ห์
ค่ะ
เป็นงานประเพณีที่ทุกคนมีส่วนร่วมและก็ สำหรับการละเล่นในงานบุญบั้งไฟนั้นถือว่าเป็นการปลดปล่อยจริงๆนะครับ
ค่ะ
จับโยนโคลนบ้าง พากันมุดขี้ตมบ้างนะครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยการจุดบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่น
ค่ะ
สนุกสนานกันเป็นประจำทุกปีนะครับในผืนแผ่นดินอีสาน แต่ว่าคนอีสานนั้นอพยพไปอยู่ทุกทั่วถิ่นที่
ค่ะ
เมืองเพชรบูรณ์บ้านเรามีเชื้อสายคนอีสานมาอยู่นั้นเกิน 65% ดังนั้นประเพณีที่สืบทอดอยู่กับตัวเลือดอีสานก็คือประเพณีบุญบั้งไฟครับที่ปรากฏชัดเจนในทุกถิ่นที่ที่คนอีสาน ไปปักหลักปักฐานสร้างอาชีพสร้างงานสร้างชุมชนอยู่ครับ
ค่ะ สำหรับการแต่งกายของนักแสดงนะคะจะเห็นได้ว่า ไม่ว่า พื้นฐานจะเป็นแต่งกายเป็นสีอะไรแต่ปีนี้นะคะทุกชุดการแสดงพยายามจะ นำสีชมพูเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก็เป็นธีมของแต่ละปีแต่ละปีไปนะคะเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะคะว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นธีมในสีอะไรนะคะ
ครับ
ค่ะการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะต้อง ขอขอบคุณไปยังทุกภาคส่วนด้วยนะคะที่ทำให้การจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะนี่ถือว่าครึ่งทางของการจัดงานประเพณีอุ้มพระ ดำน้ำแล้วนะคะแต่ยังไม่ถึงหัวใจสำคัญนะคะหัวใจสำคัญของงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำก็คือในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะวันที่
ครับ
22 กันยายน 2568 นะคะ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่านนะคะไปร่วมพิธีอุ้มพระดำน้ำบริเวณหน้าวัดโบสถ์ชนะมารค่ะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวทุกท่านครับจังหวะคึกคักขนาดนี้รออะไรครับมีส่วนร่วมปรบไม้ปรบมือเต้นไปพร้อมๆกันด้วยนะ นี่คือชุดสุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ครับเรามาร่วมสนุกสนาน กับชุดการแสดงชุดพิเศษชุดที่ 13
ค่ะเป็นการแสดงดนตรีสดนะคะร้องสดด้วยนะคะ
ปรบมือไปพร้อมๆกันเป็นกำลังใจให้นักแสดงด้วยครับ
โอ้สวยงามนะคะ ท่านคณะกรรมการคะเป็นยังไงบ้างคะ ท่านคณะกรรมการทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างคะ เครียดไหมคะ
ถึงแม้เป็นข้าราชการบำนาญนะฮะแต่ทั้งสองท่านก็พร้อมที่จะลุกขึ้นโยกได้เหมือนกันนะฮะท่านอาจารย์สุชินและท่านอาจารย์ปิรันธนาครับ